เอาไว้ลงไปหยุด
ไปก่อนพอละ บ่ไปก็ได้ให้แล้วก็ออกเนาะ มันหอดหลาย
มาแล้วครับเราเจอ
ใจเย็นๆครับ
พี่น้องมารอกันหลายครับ
อย่าดันเด้อพี่น้องอย่าดันเด้อนะครับ
ครับ
ต่อแถวครับต่อแถวกันเลย
ต่อแถวกันมาสั่น
ไม่มีใครแดกดัก
ชนะใจใจดำ
เออไป
คนก็สนใจบ่สูเลยวะ
มาเลยค่ะมาเลยค่ะพี่ถ่ายแล้วค่ะมาเลยค่ะถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปค่ะ
หลุดยุงไหนเราหลุดนะพอหยุด
กล้องไหนกล้องไหนกล้องไหนไหนกล้องไหนกล้องไหนกล้องไหนอันนี้กล้องไหนลูกกล้องไหนกล้องนี้ลูกไปเข้าไปลูกไป มีฉะนั้นแล้ว ยื่นกล้องมาเลยนะคะ
ออกทางนั้นเลยลูกออกทางนั้นเลย
ข้างหลัง
ข้างหลังเลยลูกข้างหลังเลย ใจเย็นๆใจเย็นๆ
พ่อแม่แม่ดูน้องๆเป็นตัวอย่าง
ครับ FC น้อง
ข้างหลังเลยจ้า
ไปอย่าสาดใส่
สาดเลยครับเนี่ย สาดข้างหลัง
FC น้องหลายครับครับ FC น้อง
สาดก็พี่แหม
อยากจะใช้เวลาหน่อยนะคะแม่คนอื่นเขารอค่ะขออนุญาตนะคะ
คุณแม่สวัสดีครับ พ่อเหมือนกัน นะ ครับผม เนี่ยไปนั่งถ่ายอยู่เต็นท์เขาก็ได้ ย่างไปแล้วเต็นท์การใช้อยู่ไหน แม่ครับ
แม่คะขออนุญาตจะใช้เวลานะคะคนอื่นเขารอค่ะ
ดาวทางนี้ออกทางไหน เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
พ่อมองกล้องเลยนะคะพ่อมองกล้องเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ข้างหลังครับข้างหลังครับยอดข้างหลังเลยครับไปข้างหลัง